สบายดีพ <c ười> ี len, ่น้องสบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้พบพอกเาตอนแรงๆเหมือนี้กะสิพาว่าหล่อเบิ้งเขาหน้าหลังจากกูได้หล่อเบิ้งเตีโดนเลยน้องพ้นกะใครได้มันห้อยหายฟังเบิ้งพ้นพันวันที่สิบแปดพันุสิเีขาว่าสันแล้วพังเบิ้งน้ำกันพี่น้องว่าสิเป็นอะไรเดี๋ยวสิพาหล่อเบิ้งต้นเขาพี่น้องเอ้เบิ้งต้นเขากูแหละลงหอดลุ่มกูแหละเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องเป็นอะไรถงน้ำกระเคียวทุกวร เราว่าน้ำโบมี่อะไรพี่นอ้องเสียที่แต่น้ำโบมีอ่อะไรจะเป็นงัวเฮานี่กินหยาเนี่ยแหละสไตล์ง,ง่ายๆเงียบๆพี่น้องเลยไม่ได้รู้ลายยังก็คืออยู่ตามธรมรมชาติสไตล์กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์วันนอกวันนาเฮานี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นเขาสักก่อนจะเป็นอะไราะว่าฝนก็พอแต่โฮยให้พี่น้องโตโขยให้หน่อยหนึ่ง ลองเบิ่งกพี่น้องเอ้มาหลอกเบิ่งก่อนพอได้หลอกแต่โดนโดนแหละเขาว่าสิเป็นอะไรทั้งเสียงดนตรีไว้พร้อมพี่น้องเอ้กับบรรยากาศทงไฮทงนาดำ้มใหม่ชมพี่น้องว่าสิได้เกี่ยวบ่ฝนหยันหยันฝนถิ่มมาแหละหยันแต่ฝนถิ่พมพี่น้องเอ้แล้วมาเบิ่งเบิ่งเล่นวายเด้อพี่น้องเ้าสิถ่ายเล่นวายให้เบิง่งสิเป็นมุมโค้งๆนี่จักหน่อย แดดทิพย์ลงไปเบินเขาทั้งลุ่มแบบเต็มเต็มเลยโทอาวัตสิยองม้วใส่เบ็ดเหมือนกันแต่ว่าแทบมันหนักแหงมันไปเนาะมันบมยิ่โอเป็นตาชิได้ใส่เบ็ดเดโอตายชิได้ใส่โอ้งามขนาดไปเนาะเข่าเขียวงามอะไร งามค่ะเป็นเอาไปทงนายำแรงๆโพดว่างามพี่น้องงามโพดงามโพแต่ว่าเสียแต่น้ำบบมี่พี่น้องเลยฝนบ่ตกมาเป็นหนาเ็นบริดำ โบดีดำน้ำเลยบบมี่จอยแต่กระตูดำกระน้ำกับโบ,บมีพร้อมฝนบดีพี่น้องเอ้ยไฮนี่คือมีน้ำอยู่น้อยนึงมาแต่ใส่กำลังสีตั้งท้องพี่น้องเขาตัวนี้เขาแถวนี้นะแต่ว่าทั้งรูปเขาชิพาไปเบิ่งเขา เขาทั้งหลุมซะก่อนน้องเขาปนมันออกไปได้บุหูี๋ยวไปเบิง่งยูหลุมน้องกันโอเคพี่น้องมาหอดันอันเข่าที่ดำแล้วก่อนนะพี่น้องนี่เดียวมาหอดเลยี่น้องเลยเริ่มออกกวงแล้ว แต่ว่ามันเป็นขาวปนนะพี่น้องห่วงขาวๆก,ก็มีห่วงขาวๆก็มีห่วงดำๆก็มีขเขาเขาจะก็ออกเลยพี่น้องนี่ไปเบิ่งให้มันรอบๆไปเลยพี่น้องแต่ว่าไฮนี้มันคือออกแบบมันออกสไตล์อัน ออกแตะโตออกไปเนองมันเป็นเขาปนโอ้โหเป็นอะไรก็มีหยาก็ลายพี่น้องโอ้ยปีนี้คือเป็นอหน,นี้นอว่าเนี้ปลาเป็นโอ้โหมันจะมีหรือเปล่าฝนก็นยังบ่ามาจะเทื่ยวไปเนาะมันเป็นจะมีอยู่บ่ น้ำติงอยู่พัสอยู่พี่น้องนี่แหละผ้าเบิร์นทงหน้าพี่น้องยำแรงๆโอ้เฮาบริพาหลอกแต้โดนๆอะไรผ้าเบิ่งนน้อยนึงแต่มีโอกาสกันเลยสิพามาเบิร์นเต็มๆเลากันเลยแถวเนี่ยที่เฮาจ้างคนดำนะพี่น้องหลังจากจ้างจ้างคนดำแล้วแหละฝนบ่มาบาดนี่ Cộng bồ ma mùa, mùa, nói với. nhà cho mùa, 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 quá mùa, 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 ขึ้นก็้อดเขาอีกพัดเขาก็จะขึ้นออกงามแท้ซะทั้งรูปนี่ผมเป็นตาเอาพี่น้องเ้ยปีนี้ผมเป็นตาขี้ลร้แห้งอเลยปีก่อนยังงามอยู่เลย แถวนี้กับไข่แน่อยู่พี่น้องมันออกซิงห้ามอยู่พอมันถึงอ,ออกพร้อมกันนะนะ <c oughs> ก่ตกไก่ตกไปเลย <c oughs> อืมพี่น้องอย่าน้ำลายอยู่แถวลุ่มพี่น้องไง <c oughs> อ้ เทวไหไหใน,นมีน้ำมีหัวฟุ้งโตกะังซองเสม,มือนี่มันกัดหงกำลังออกพี่น้องนี่เด็กกำลังออกแล้วตัวกับสไล้ายมันออกไลายกลัวแล้วก็มีสเป็นเขาปนหรือว,ว่ายัางไงแล้วเขากันยังบูด มึงก็ทีเป็นขบป้นห่วงขาวห่วงดำพี่นองก็ทีแมนขบป้นคือว่าละ่ะเป็นห่วงขาวห่วงดำนะผ่านไปเขาเดียวพี่น้องเอ้ยเขาก็กอกเลยสิหดสิหดย้ำแรงอีเล็กเดโควิดก็นยังต้ COVID, นตันเศร้ากันท้าหายน่โอ่โโอะไรบ้าเไยเนาะ กำลังตั้งท่อแต่สมนี้กันดำใหม่หน่อยกำลังเริ่มใส่แหวนโอเคพี่น้องเอ้ยเขากำลังหอดเพื่อนเลยเพราะว่าแบตกระเบิดพอดีมาหอดเพื่อนจังมาสากแบตี่น้องอนี่ก็อยู่อยู่บ้านเพราะว่าเขาก็นอนนอนบ้านผู้เดียวเท่าแม่ครับเท่าพ่อเพิ่นนอนอยู่หน้าี่น้องเอ้ ห <c oughs> มู่บ้านน่กะก็เงียบแบบเงียบเลยละพี่น้องเอ้ยเงียบสไตล์เงียบเลยอย่างนี้แต่เสียงหมาก็ลงังวก็ลงควายป่องแปง้งป่องแปง้งอยู่เงียบขักอะไรน่รองทงน้ามีแต่ล่อแต่ฝ้าแต่ฝนคือเก่าอลไรพี่น้องล่อแต่ฝ้าแต่ฝนคือเก่าเรืเอหมากันพี่นอ้องมาเบิ่งก่อนปีนี้มันยังเจาะพี่น้องเอ้ยขึ้นมาจริง กบหนี่น้องมันขึ้นหมากเนี่ยพี่น้องนี่นีน่มันขึ้นหมากอะไรยักษ์ยังกินเบิร์ดกับพี่น้องเลยบ้านาเอินมาคำโปงวัดสาม <c oughs> นี่ส่งคายอยู่ห่างกูได้มากันนี่นะพี่น้องจะส่งคายอยู่ห่างกูได้หนินะมันสุก เคพี่น้องข็ปิดคลิบว่าจะนีู่เนาะเพราะก็ทำไมกิบนะกิบหล่อตรงไหตรงหน้ากับแบดฮาเบิร์ตสำเร็จแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิร์ตสุขสุขคน